ว้าว โอ้ทาง เฮ้ยนินบอก CEO นี่หว่า
ไงพี่พี่ว่าหน้าผมเหมือนคนญี่ปุ่นนะพี่
เหมือนเจ้าพ่อจีนอะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะ
เออเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มากกว่า
แต่ผมว่าอันนี้คือน่าจะเป็นเจ้าพ่อปักกิ่ง
เนี่ยพี่ในกลุ่มมันก็ต้องมีคนเอเชียคนหนึ่งอะ
เซี่ยงไฮ้มันอร่อยเกินผมว่าน่าจะเป็นไอเนี่ยปักกิ่ง ไฮ้มันอร่อยเกินไป
I hate to think what your markup on that is.
โอเคเรียบร้อยรถแรงแรงทุกโค้ง ต้อง811ต้อง81ต้อง811เฮ้ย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  เฮ้ยที20ว่ะ จะโดนกี่บาทลำนี้ โอ้ยชนไปหนึ่งดอก
โดนไปแล้ว3,000
1,300โอ้ย3,000เลยเว้ย
ไอ้เหี้ย10 ล้อตัดหน้า
ไปทางนั้นไม่ดีหรอกทางมันแคบ
โอ้โหนึกว่าคน เฮ้ยไทยรัฐนี่หว่าตติขับอ่ะ
ทางมัน
<laughs> ฟรีฟรีฟรี
ผมไม่ชอบไปทางนั้นทางมันแคบ
อืม ตามมาดิ
มาละ
โอ้โห1,100นะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยต้นมะพร้าวโอ้โหเรียบร้อย เจ็ด อัตราหิวมะพร้าวน้ำหอมมาพี่
อยู่พาน้ำหอมมาคอแห้งอะไร
อืม ตัดไป1,700เลยลูกหนึ่ง
อย่างเงี้ยแหละก็อยู่เมืองนอกไงก็สั่งมะพร้าวหอมจากไทยไปมันก็เลยแพงไงนิว
อ๋ออิน เอเนี่ยเหรอ
อุ้ยโอ้โหมึงตัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใคร
2,000แล้วเนี่ย
ใครก็ได้เอารถมาชนพี่เอ็กซ์หน่อยดิ
อย่าเลยอย่าเลย
เออพี่เอกขับโคตรนิ่งเลย
อุ้ยอีกดอก1,900แล้วจ้า มาชนอีกอะ โหพี่เอ็กซ์ได้ขับแรปเปอร์เหรอ
อ่ะฮะ
ขับโคตรนุ่มมาแรปเปอร์
โดนไปแล้ว
ผมจะหยุดไว้แค่1,900สถิตินี้จะไม่เกิดขึ้นอีก โอ้ย1,900อันดับสาม อันดับหนึ่งตะติอันดับสองตะตั้ม อันดับสามผม อันดับสี่พี่เอ็กซ์ว่ะ
อยากจะบอกว่าที่พูดกันเมื่อกี้อยู่ในคลิปหมดนะ
ใช่เหรอพี่
ใช่อัดคลิปอยู่
โอ้เละเทะเลยชื่อเรา
โอ้โหโคตรเละเทะ
Motherfucker ผมพี่ไม่ให้ตั้งหลักเลยว่า
โอ้โหแล้วคุยกันแบบเละเทะมากอะเมื่อกี้
โอ้แล้วมีเรื่องผีเรื่องอะไรด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย
แหมอัดคลิปต้องเป็นธรรมชาติสิ
อ๋อแต่อย่าไปเก่งใช่ไหมพี่จัดไป
ใช่อย่าไปเก่ง
เล่นเป็นปกติไป อย่าไปเก่งเดี๋ยวปวดเยี่ยวไหมเอา เข้าห้องน้ำแป๊บปวดเยี่ยวพี่
อย่าไปเก่ง
<laughs>
ไม่ได้แสดงหนังนะต้องมีสคริปต์อะ
เฮ้ย ใครมาตีระฆังแถวนี้เอ้ยที20อีกแล้วว่ะโอ้โหหน้าทางเข้าเลยโชว์ ดูที20กันดิอันธพาลว่ะ
ทำไมมันเลี้ยวไม่ไป
ที20กันดิ บึ้มเลยดิ บึ้ม
เท่าไหร่โถ2,000นิดนิด
มาตาใคร
อะไร
เรียกเลยเรียกมาเลย เอาผมมาล่ะ ได้หมดอะ
เอาใครใครอะไร
เก็บตังค์ก่อนมี90,000แล้วเย่ ไปไป
ไปดิไปดิ
Let's go
โอ้ยไม่เนี่ย
Looks like those cars are with the buyer. Good work out there, people.
เอาวะ
This is huge.
<laughs> มีความกดดันเพิ่มขึ้นอีกลูกหนึ่ง เร็วพี่โอ้ เธออีกแล้วทำอะไรเนี่ยเธออีกแล้ว
ไปด้วยดิ
มาร์คทีมาร์คที
ไม่ใครมายิงพี่ ปิดแต่ได้เหรอแป๊บแป๊บ อืม
เอาให้ดีนะ
อะไรพี่
เอากันให้ดีนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ข้างพี่เอ็กซ์ลูกหนึ่งอ่ะโอ้โหแบบติดติดเลยอะ
โอ้อยู่ข้างผมเลยเนี่ยสองลูกเลยเนี่ยหน้าลูกหลังลูก โอ้โห ตรงกระจก
อยู่หน้าตาตีกับพี่
ตรงกระจกเลย ตรงกระจกสองลูกเลยตะติ
เอ้ยผมคนขับผมมีสิทธิ์ไปก่อน
พี่ตาตี ใช่เปล่าแต่ผมเป็นคน
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิผมไปก่อนแน่นอน
ไป
ไปก่อน
วะ
กดระเบิดนะ
ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวนะพี่ไปไม่เอานะ
ผมเป็นคนกดระเบิดนะตี
อ้าวไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเกือบตาย ตายเองวะคุณก็ตายเองวะ
<laughs>
ไป วะ โอ้โห เอาแย่เลย
ผู้
<laughs>
ของคนอื่นไม่โดนระเบิดเลยนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอารถมาเอารถมายืมหน่อยยืมหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยประตูแม่งเปิดได้ด้วยว่ะ
เออ อ้าวพี่เพิ่งรู้อ่ะ
อืม
ขึ้นรถผมเปล่าพี่
เอ้ยตำรวจมาแล้ว
ไม่เป็นไรเรียกมอไซค์มาแล้ว
ลิมูซีน
เดี๋ยวเอาคันนี้ไปทำสีดีกว่า แล้วกราบรถกูคันเนี้ย
ใช่เหรอ
<laughs> สีไอ้เหลืองๆก็นะออกเปลือกไข่อ่ะสีเปลือกไข่อ่ะ
ใช่ใช่
กราบรถกูไอ้สัส สืบมาว่า
แบ๊ะ
พี่ขับไปชนไอ้มอไซค์ชาวบ้านอ่ะแล้วพี่ก็ทำคลิปกราบรถกูอะ
เออลางมาตก
กราบรถกูไอ้สัส รู้ไหมรถกูกี่บาทเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฟอร์รารี่ยังอยู่ เฮ้ยสไลด์ข้ามอย่างนี้เลยวะเดี๋ยวอะ
โอ้ยแก๊งมา
เข้า CEO ผมนะ
เอ้าแล้วมันวิ่งข้ามถนนมาโดนผมชนอีก
เชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้วมา กราบรถกรู เอาคันไหนเลือกเลยพี่
เดี๋ยวขายช่วยนิวเสร็จต้องไปรับเมียเนี่ยเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง
ผมจะไปนะตาตั้มน่าจะขายของตาตั้มก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มันจะได้สี่คันเนี่ยเพราะเดี๋ยวถ้าตาตั้มไปรับเมียฝรั่งมันจะได้คนอื่นได้ขายต่อไง
อ่า ขายเปล่า
ไม่ก็ขายของนิว ต่อมาได้
Workers unite.
ก็ขายของนิวไปเลย
เด้
ไปแป๊บเดียว
เอาโอเค
พี่ไปรับกี่ชั่วโมงพี่
แค่เดินลงไปรับ
อ้าว
ข้างล่างเฉยๆตรงตลาดเฉย
ทำไมทางมันเปลี่ยวนะพี่
ๆใช่ เห็นหน้าพี่ก็แย่แล้วตัวนะ
เฮ้ยเอาว่ะ ตันตั้มแทงลายว่ะ
Let's get to work.
เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์เรียกได้อีแก่ทางนั้นนะลืม
แล้วเรื่องอีแก่คันแรกอะเด็ก
ใช่ลืมไงลืม
กลับอีแก่ให้พี่แน่เลยเนี่ย
เออ
Installed.
ไม่ผมไม่รู้แล้วว่าใครเข้ามาพอเข้ามาพร้อมกันไง เพราะผมเข้ามาพร้อมพี่ใช่ไหมล่ะ จำกับพี่เอกเข้ามาก่อน
ไม่มันไม่ได้วัดที่ใครเข้าก่อนวัดว่าใครเข้า CEO ก่อน
มันเรียงลำดับข้างบนเนี่ยเหรอนิว
ตามชื่ออ่ะ
กดแซบดูอ่ะเรียงหนึ่งสองสามอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค แสดงว่าพี่เอกได้ที20
ใช่
มันว่า แก่ก็ไม่แพ้ใครหรอกเว้ย
เอาอีแก่ให้พี่เลยเชื่อดิเสียตังค์เยอะ โอ้โห GTR ใครเนี่
รถใครจอดขวางเลย
Good?
ยจอดขวางทางที่ผาย
Maximum investment for maximum reward. That's what we're talking about today. Deliver the cars and don't let anyone mess with you.
นิ้วทำเวลาเดี๋ยวเมียมาก่อน
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ดอกนี้ได้กี่พันวะเนี่ย2,000นะ เฮ้ยโอ้โหตัดหน้าอีก4,000ละจ้า เฮ้ยโอ้โหมึงชอบตัดหน้าจังวะแล้วกูระเบิดเมืองนี่ไงอีกแล้ว
คันที่พี่ขี่นี่รถอะไรวะเนี่ย
ETR 1พี่
เสียงเครื่องแม่งได้เลยชอบอ่ะเสียงเครื่องแม่งดุมากเลย
ทำไมอ่ะ ก็มันรถสนามครับพี่ ผมมีอยู่คันหนึ่งสีแดงอ่ะเห็นยังในโรงรถอ่ะ
อันนี้ชื่อรถอะไรนะ
ETR 1 ETR 1อ่ะพี่ มีอยู่คันหนึ่ง
เฮ้ย งามแล้วอ่ะ เมียพี่มาถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วนะพี่ ที่ขายของอ่ะ
แม่นี้มันใกล้จังวะ
ส่งรถครับพี่ ตามก็บอกเมียบอกทำไมมาเช้าส่งรถครับพี่ แก๊สหมดเงี้ยส่งรถครับพี่
เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวพี่ คนเดียว5,800
ไม่เห็นมี The New ETR 1
นี่400,000แล้วเว้ยมีตังค์ใช้แล้ว ดูท่าด้วยเออเฟี้ยวละ มันน่าจะขยับไปให้นอนกันได้นะพี่นะ
เข้ามาแล้วพี่
เฮ้ยแต่ว่าที่นอนมันกวนตีนดูว่าพี่ดูมันทำ มันเอาโซฟามาตั้ง ดูดิมันเอาโซฟาตั้งบนที่นอนเอาที่นอนตั้งบนโซฟา
อืม
ตรงนี้ก็มีโต๊ะคอมไงเล่นเกม คล้ายๆห้องผมแหละ โต๊ะคอมกับหัวนอนอยู่ทางเดียวกัน
อ๋อ พี่อยู่ปลายตีนเนี่ย
Okay, let's get her ready to ship.
เฮ้ยว่าเป็ดว่ะ
ที20ว่ะ
สีสวยเลยว่าเป็ด
That's some machine.
ม่วง สวยสุดแล้ว ล้อซูเปอร์ไฮเอ็นวอริเออร์ โลโก้ บานาน่าโบ๊ท ไปนะล้อชมพูไปชมพู คุณปู่
Okay.
ตรงที่เดิมพี่เอ็กซ์ ใช่วะใช่ เนี่ยถ้าจุดมันเกิดแบบเนี้ยแสดงว่าส่งที่ตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดจุดมันเกิดสูงสูงหน่อยแสดงว่าส่งบนเขา ถ้าจุดเกิดไกลๆอ่ะแสดงว่าส่งนอกเมือง ถ้าไม่มีพวกไล่ยิงเลยเว้ยเฟี้ยวอ่ะ
โอ้โหเบรกไม่อยู่อะพี่800คนเดียวเลยเนี่ย
ผมเสียตังค์เป็นเพื่อนหน่อยหนึ่งนี่ไง60 บาท คนกลวย มันปรับใหม่เหมือนเดิมแล้วนี่เอารถเข้าคลังพร้อมกันได้แล้ว
อ๋อ
ได้ตังค์ครบทุกคนเหมือนกัน
แต่ราคาลดลง
ใช่เออมันแค่ลดลงอย่างเดียวตังค์อะเอ้ยเหรอเออ ลดลง ขายรถทั้งทีมันน่าจะให้คนช่วยขายเยอะกว่านี้นะพี่นะ
อืมมันน่าจะเป็นของ
อุ๊ย
แต่ MC เป็นพวกมอไซค์อะ
ราโรโกร
ไปพี่ เอาหอพี่เล็กก่อน
ของผมลำเนี้ยผมซื้อมา <coughs> ผมขับเองพี่ นั่นนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
And we have
งานเนี้ยใครจะมูใครจะจ้าครับ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าวไม่ได้ทั้งนั้น
ตะคอมก็มา เอ้ยไม่มีใครตายหรอกนะ
รอดว่ะ
เป็น CEO เดียวกัน
โหแต่ลงไกล โหนึกว่าลงอะไรตรงทางด่วนนะเนี่ย
Hey, how can I help?
เฮ้ยโอ้โห เหี้ยเลสเตอร์แม่งก็ไม่รับสายอะพี่
Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
รถกูโดน ยึดอีกอะ ไอ้สัตว์เอ้ย ป่วยเอ้ยเลสเตอร์เหี้ย
โอ้โหตำรวจลอยมาไงวะเนี่ย
ทำเหี้ยอยู่ ไม่ได้เลสเตอร์เจอหน้าก่อนคืบหน้าแม่ง
อุ้ย
รอตั้งนานไม่รับสักทีโดนรถเรียกรถจนรถมาพอดีตายพอดีเลย โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยแต่รถคายกลับไปเกิดที่นู่นเว้ย
เฮ้ยรถโดนยึดว่ะ
เฮ้ยรถผมกลับไปเกิดที่โกดัง ลงรถ
เปล่าพี่ขี่มา
เอาล่ะผมนึกว่าโดนยึดไปเหรอ ดีแล้วพี่
โดนยึดอะไรพี่ขี่มาก่อนยังจะตายอีก
เหรอแต่ผมเห็นรถผมหายจากแมปปั๊บเลย
แต่รถพี่โดนยึดของจริงนิว
เหรอ ตัวอะไรพี่
ก็บอกแล้ว อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้างไม่ได้ทั้งนั้น
อยู่ดีรถผมหายไปจากแบบ ผมนึกว่าแม่งโดนยึดไปแล้ว ตาใครเนี่ย
มั่วสุมทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ตาพี่ตั้มเหรอ
โอ้จ่ามา
มั่วสุม มั่วสุมทำอะไรกัน
จะตั้มจะตั้ม จะตั้มลายแพ้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เข้าไปก่อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ดีก็หลง ร็อกเปรี้ยวร็อกร็อกเปรี้ยวเปรี้ยวปอปอ
ไอ้เฮียตีรถอยู่ตำรวจโผล่มาจากข้างหลังเลย
กูเลือดอาบไปชุด ของใครอีกป่ะ
ไม่เหลือแล้วเหลือของจะตั้มคนเดียวแล้วเนี่ย
มีทำเออใช่จะได้แยกย้ายหลับนอนกันสักที
โอเคโอเค
ผมจะทุดงอยู่แล้วเนี่ย
โอเคโอเค เดี๋ยวขอกริปก่อน
บางบางไม่ให้เข้า อุ้ยซุปเปอร์คาร์เยอะว่ะพี่เดี๋ยวอ่ะคันดำนี่ผมจองแล้วกัน
Keep on keeping on.
ใช่เหรอเอ้ย
คันม่วงก็ได้คันส้มก็ได้
เดี๋ยวดูลำดับก่อน มีคนสุดท้าย
คันแดงนู่นก็ได้
มีคนสุดท้าย โหรถมีโคตรน้อยเลย
ที20ก็ได้พี่
นิวที20อ่ะ
ใช่
หนึ่งไหนวะ ใช่ที20คนเนี่ย
สีแดงอะพี่
เออใช่ใช่ใช่
Let's get ready to work.
ไหน
ได้ที20
ได้อะไรเนี่ยแรปเปอร์
เอ้า ก็เรียงตามชื่อนะ
You know who makes good license plates?
ไม่นับจากคนเข้าดิคนเข้าใครเข้าคนแรกคนสองคนสามคนสี่
Prison inmates.
โอ้โหแล้วเมื่อกี้กดเข้ามาพร้อมกันเลยอ่ะ
Installed.
ไม่ได้เข้าลงรถนะแต่ว่าเหมือนตาตั้มชวนปุ๊บอะแล้วใครเข้า CEO คนแรกคนสองคนสาม
อ๋อ
Not bad, you ask me.
ไม่ได้นับ ป่ะ ดิ
อะไรหรอกพี่ซุปเปอร์คาร์เหมือนกัน
ก็นึกว่านับจากไอ้แถบข้างบน
I should work in a pit team.
เรียบร้อยแรงพร้อมจะแซงทุกเมื่อ
ได้รถหนังสือพิมพ์
เฟอร์รารี่แดงผมเอ้ยแลมโบแดง
มีไทยรัฐคันหนึ่งอ่ะใครขับไทยรัฐ
ได้รถหนังสือพิมพ์เนี่ย
อ๋อรถพี่
ไทยรัฐ
รถคือพิมพ์
We doing this?
เฮ้ยอะไร วะ
I don't need to tell you we got a lot riding here.
อันธพาลไง
Don't let the scumbags bring you down.
เฮ้ยโอ้โหหมุนเข้า แพงเนี่ยเอ้า
Bring the cars to the buyer. That's it.
โทษพี่ ผมกด X พูดไง
เดี๋ยวมาชนคนอื่นโดนไป800
งั้นต้องไม่คุย เกือบโดนรถไฟชนอ่ะ
อืม เด็กขับรถเร็วพี่เดี๋ยวตำรวจจับแจกใบสั่งนะพี่
<laughs>
สายดันนี่มาพี่เอก ดันล่างดันล่าง เฮ้ยอื้อหือเกือบเชี่ย มาส่วนกันอะไรตอนนี้ ผมไม่แคร์สักบาท ขับรถคนอื่นดีขับรถตัวเองชนเยี่ยมไปเถอะ
มันก็ได้คันละแสนน่ะ
ไม่ถึงนี่
ถึงเนี่ยพี่
เสียค่าภาษีภา20,000
อ๋อเออใช่
อ้าวเงินยังไม่ลดเลยนี่
เออ
ของตั้ม 1,300ไง
ตามชนไป
ไม่แต่ดูเนี่ยตรงเนี้ยมันขึ้นว่า 400,000
เออ เงินรวมอ่ะ
ได้390,000 398,000 98,000
แสดงว่ามันบั๊ก
โอเคมีใครทำอะไรอีกไหม
ทำอะไรต่อ
ไม่มีแล้วผมจะไปอัปเกรด MC แล้ว
งั้นผมไปนอนแล้วนะพี่
ไปนอนแล้ว
งั้นแยกย้ายนะครับสวัสดีครับ
ไปฝันดีครับ
โอเคพี่เอกสวัสดีพี่
ครับผมสวัสดีครับ
And we have got.
โอ้ยโดนรถชน พี่เอกพี่เอกก็จริงเหรอพี่ มาแล้วครับ
User disconnected from your channel.